สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้ช่องสมาคมชาแนล มีเหรียญ ชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 มารีวิว ประกาศรับซื้อ ให้ เพื่อนๆได้รับข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนล ประกาศรับซื้อ เป็นเหรียญ ประเภท ที่ปั๊มไม่ติด ของรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องสมาคมชาแนล โปรดให้กำลังใจ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอฝากช่องสองช่อง ซึ่งเป็นช่องเครือข่าย ของช่องสมาคมชาแนล ที่ สนับสนุน ให้มีการ ได้ มีส่วนร่วม ในการ ทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญ นะครับ ก็คือ อยากจะฝากช่องสมัครช่องธนพัฒน์ชาแนล แล้วก็ช่องรุ่งเรืองชาแนล2513 ทั้งสองช่อง เป็นช่องที่ ประกาศรับซื้อเหรียญ นะครับ เหรียญแบบไหนอย่างไรที่ช่องทั้งสองช่องประกาศรับซื้อก็ เพื่อนๆติดตาม นะครับ ติดตามเอาเอง แล้วจะได้รายละเอียด นะครับ ในส่วนของช่องสมาคมชาแนลนะครับ ก็ทำคลิป เกี่ยวกับการ ประกาศรับซื้อบ้าง ทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำเหรียญแปลกบ้างเหรียญพศหายากบ้าง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาประกาศรับซื้อ เหรียญปั๊มไม่ติด ของรัชกาลที่ 10 นะครับ ลักษณะตามที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในขณะนี้ นะครับ เพื่อนๆได้ชมด้านหน้าแล้วนะครับ จะให้เพื่อนๆไปชมด้านหลัง เหรียญที่ทางช่องสมาคมประกาศรับซื้อ สมาคมชาแนลประกาศรับซื้อนะครับ นะครับ ปั๊มไม่ติด นะครับ ไม่เห็นตัวหนังสือ แล้วก็ไม่เห็นลาย ไม่เห็นลาย เสื้อไม่เห็นลาย
โอ้ยสีดาวให้
อะไร ที่
โอ๊ย
เป็นลักษณะ เกี่ยวกับเหรียญที่สมบูรณ์ นะครับ พอปั๊มไม่ติด เหรียญก็เลยไม่สมบูรณ์ กลายไปเป็นเหรียญที่ นักสะสม มีความนิยมและต้องการ สำหรับผมนะครับ จะมาประกาศรับซื้อ เก็บไว้สะสม นะครับ ถ้าพี่น้องมีนะครับ เพื่อนๆมี นะครับ ก็ส่ง รูปมาประเมินราคา อันนี้ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะ สวยงามเหมือนด้านหน้า นะครับ เพื่อนๆถ้ามีแบบนี้นะครับ ส่งเหรียญส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ เหรียญที่สองก็เหมือนกัน ปั๊มไม่ติด นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อน คลิปต่อไป นะครับ มีเหรียญ ที่จะต้องแนะนำ หรือมีเหรียญที่จำเป็นต้องประกาศรับซื้อ จะมาทำคลิป ให้กับเพื่อนๆ FC ช่องสมาคมชาแนล ได้ รู้ได้ดูได้เห็น พร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ